หยุดตา
ตามาและยายอุ่นขยับตัวจะเข้ามาแต่สมุนของไอ้เสือร้องห้ามไว้มันเชื่อตามธรรมเนียมไอ้เสือว่าเมื่อไอ้เสือเหลี่ยมได้นางสาวงามคนนี้ไว้ต่อจากไอ้เสือเหลี่ยมก็ต้องเป็นของพวกมันละ นิดยืดกายตามองไอ้เสือเหลี่ยมไม่ผิดกับสายตาคนบ้าที่มองอย่างปราศจากความเกรงกลัวหล่อนตอบในฉับพลันทันทีนั้น ยิงกูสิไอ้หมาเหลี่ยมยิงให้ขึ้นชื่อว่าเป็นไอ้หมาที่ชอบรังแกผู้หญิง แล้วทันทีนั้นเองสิ่งที่ไม่มีใครคิดก็เกิดขึ้นอีกวาระหนึ่งไอ้เสือเหลี่ยมหัวเราะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทิ้งปืนลงข้างตัวแล้วบอกกับหล่อน
ฮ่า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 อีหนูมึงจะเรียกอะไรก็ได้มึงจะเรียกกูว่าลุงเหลี่ยมพี่เหลี่ยมน้าเหลี่ยมอาเหลี่ยมบักเหลี่ยมมึงจะเรียกอะไรก็ได้รู้แต่ว่ากูคือไอ้เหลี่ยมแล้วกันกูนับถือน้ำใจเองแท้เดียวลูกเอ้ยกูไม่เชื่อหรอกว่าเองจะเป็นนักเลงแข็งถึงเพียงนี้พาเถอะแม้เองจะเป็นเด็กก็ตามถ้าเป็นเด็กผู้ชายให้ตายห่าเหอะข้ากับเองเป็นเพื่อนตายกันได้เลยแต่ข้านับถือผู้หญิงอย่างเองนะเว้ยเกิดมาไม่เคยพบเห็นอีกคนใจสมิงอย่างเองอีหนูเองจะเรียกข้าว่าอะไรว่ามา
พ่อหล่อนตอบยิ้มยิ้ม
มากไปลดลงมาหน่อย
นะ
ก็ยังชั่วนะพอฟังได้อ้าวลูกพี่อันนี้หมายความว่าไงเนี่ย
สมุนคนหนึ่งร้องถามอย่างงุนงงไม่พอใจ
ไอ้โรย
เสียงไอ้เสือเหลี่ยมสำแดงความดุร้ายกลาดเกลี้ยวขึ้นมาทันที
บ้านนี้กูเข้ามากูว่าอะไรมึงไม่ได้ยินตอนแรกเหรอเล็บตีนคนบ้านนี้หลุดยังไม่ได้พี่งั้นอีนี่ฉันขอได้ไหมถ้าพี่เหลี่ยมไม่เอาก็
เจ้าโรยว่าหน้าตาเฉย
เทวดาเหาะมาขอกูยังไม่ได้เลยมึงไอ้โรยมึงจำคำกูไว้กูขอมึงมั่งบ้านนี้มึงอย่ามาแตะต้องเป็นอันขาดกูขอมึงจริงๆ
เจ้าโรยกับเพื่อนมันอีกคนหนึ่งสบตายังมีความหมายเมื่อเสือเหลี่ยมหันมารินเหล้านิดขยับเข้าหาปืนเสือเหลี่ยมก็หันมาบอกหล่อนว่า
หยิบมานี่นิดเดี๋ยวน้าบอกวิธียิงให้
หล่อนส่งคาบายกระบอกนั้นให้ทันทีเขาเรียกหล่อนไปนั่งข้างๆส่งปืนให้หล่อนสอนวิธีขึ้นลำสอนวิธียิงหล่อนสับไกยิงเป้า 2-3 ครั้งเสือเหลี่ยมมีความพอใจเป็นอันมากแล้วเขาก็กินเหล้าบรรจุกระสุนส่งปืนให้นิดอย่างมีความไว้วางใจทุกอย่างอันเป็นการแสดงให้เห็นว่าไอ้เสือเหลี่ยมมีความเป็นมิตรกับทุกคนภายใต้หลังคาบ้านนี้อย่างดียิ่งด้วยเหตุนี้เองเจ้าโรยถึงกับระเบิดออกมา
เป็นเสืออย่างนี้อีกหน่อยก็ตายโหงเท่านั้นเองทำไมเสืออย่างมึงมันก็ตายโหงเหมือนกัน
เขาร้องด้วยเสียงอันดัง
กูเป็นคนดูคนเป็นเหมือนกันมึงอย่าเอะอะไม่เข้าเรื่องเลยนะ
สองคนมองตากันแล้วเจ้าโรยก็ร้องต่อ
งั้นข้ากลับก่อนละระวังนะอย่าหาลูกน้องเตือนระวังตัวหน่อยจะตายซะก่อนรบ
สองลูกน้องว่าแล้วก็ฉวยปืนออกไปทิ้งเหลี่ยมไว้กับคาบายกระบอกหนึ่งเขานั่งกินเหล้าบางร้องเพลงบางมีเรื่องอะไรสนุกขบขันเล่าให้นิดฟังบางตามายายอุ่นสารภาพว่ามาดว่าไอ้เสือเหลี่ยมเป็นไอ้เสืออย่างจริงแท้แล้วก็ไม่มีไอ้เสือคนไหนที่มีน้ำใจประเสริฐในหมู่ไอ้เสือด้วยกันแบบนี้พักใหญ่ไอ้เสือเอามือลูบศีรษะนิดแล้วว่า
อีหนูน้ากลับละอีก2 วันจะลาไปเมืองกาญ
นิดมองหน้าไอ้เสือเหลี่ยมยังเคารพเหลี่ยมลอยหน้าถาม
มึงมองกูทำไมหนู
ก็มองคนอย่างน้าเหลี่ยมไม่น่าจะเป็นเสือเลยนะทำไร่ไถนาหากินยังมีความสุขอย่างหนูเนี่ยอยากเป็นคนดีเหมือนชาวกรุงเขาแต่มันก็ไม่ดีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นน้าเหลี่ยมไปเป็นไอ้เสืออย่านึกว่ามีความสุขสิเสือเหลี่ยมชะงักมองหน้าเด็กสาวยังชื่นชมยินดีแต่แล้วดูเหมือนเขาพยายามจะสลัดความรู้สึกบางอย่างเกี่ยวแก่คำพูดของหล่อนที่สั่นสะเทือนความรู้สึกเขาให้สิ้นไปเขาโซซัดโซเซออกจากกระท่อมของหล่อนนิดมองตามหลังแล้วพึมพำน้าเหลี่ยมเป็นคนดีแต่ไม่น่ามาเป็นไอ้เสือใจดีอย่างนี้เลย
อีหนูเอ้ย
เสียงตามมาว่าเอ็งมันยิ่งกว่าไอ้เสือเสียแล้วล่ะลูกรู้หรือไม่ <laughs> นิดหัวเราะแล้วเสียงยายอุ่นก็ว่ากูนึกว่ามึงเน่าแน่เป็นศพแน่ทันทีนั้นนิดก็ร้องอ้าวปืนน้าเหลี่ยมลืมปืนหล่อนคว้าปืนที่บรรจุลูกและขึ้นลำเอาไว้แล้ววิ่งออกมาข้างนอกแสงเดือนขึ้นและเห็นทางสลัวสลัวทันทีนั้นหล่อนก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นนัดหนึ่งเสียงของเสือเหลี่ยมร้องขึ้น
มึงทำกูมึงยิงกู
ตามาและยายอุ่นจะร้องเรียกหล่อนว่ากระไรบ้างหล่อนไม่ทันได้ยินเสียแล้วหล่อนวิ่งออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็วราวกับกระต่ายป่าตรงไปยังเสียงที่ร้องครวญครางมีเสียงปืนดังขึ้นอีกนัดหนึ่งหล่อนเต็มไปด้วยความเป็นห่วงเสือเหลี่ยมทันทีนั้นเองหล่อนเห็นชายสองคนพาออกจากพุ่มไม้เสียงร้องเรียกกันทำให้หล่อนจำได้ว่าเป็นเสียงของสมุนเสือเหลี่ยม
เอาตัวมันไปเลย
พอสิ้นเสียงหล่อนก็ลั่นไปนัดหนึ่งนัดสองนัดสามทันทีนั้นเจ้าสองคนนั้นก็หันหลังให้หล่อนแล้วต่างคนก็ห่ออ้าวไปหล่อนกลากออกไปกลางทุ่งยกปืนขึ้นประทับยิงกวดออกไปอีกสองนัดจากนั้นหล่อนก็วิ่งตรงไปยังทางเกวียน ร่างไอ้เสือเหลี่ยมนอนฟุบอยู่กลางกองเลือดหล่อนกลากเข้าหาก็ได้ยินเสียงร้องเรียกอย่างแผ่วเบาของเสือเหลี่ยม
นิดหรือหลานไอ้เหี้ยพวกนั้นมันยิงข้าเข้าแล้ว
นิดยิงมันวิ่งอ้าวไปแล้วหล่อนบอกเขาพร้อมคุกเข่าลงข้างกายไอ้เสือพร้อมประคองเขาขึ้นบนตักน้าเจ็บตรงไหนมันยิงตรงไหน
ไหลไม่เป็นไรแต่หากเอ็งไม่มาช่วยมันต้องเผาขนข้าจนดิ้นไปเท่านั้นไอ้สองคนนี้หักหลังข้าเสียแล้วนิดเอ๋ยหากไม่ได้เอ็งข้าวอด
ตามาและยายอุ่นถือใต้แดงโล่วิ่งมาทั้งสามช่วยกันหามไอ้เสือกลับไปยังกระท่อมยายอุ่นและนิดช่วยกันทำแผลถูกกระสุนปืนที่ไหล่อย่างรวดเร็วแม้ไอ้เสือจะมีความเจ็บปวดอย่างไรก็ตามแต่ยังพึมพำตลอดเวลา
นิดเจ้าช่วยน้าไว้ไม่มีเจ้าน้าตายเจ้านี่มีบุญคุณต่อน้า
และคืนวันนั้นนิดนั่งกอดคาบายไว้แน่นตลอดคืนมาหลับเอาเมื่อตอนเช้าตรู่ เสือเหลี่ยมลืมตาขึ้นในตอนเช้าบาดแผลที่ถูกปืนไม่มีความร้ายแรงเท่าไหร่นักเขาถามถึงนิดเป็นคนแรกยายอุ่นบอกว่ามันถือปืนเฝ้ายามจนสว่างเพิ่งหลับไปตะกี้นี้เองเสือเหลี่ยมยกมือขึ้นไหว้ไปเบื้องบนแล้วว่า
ยายจงรู้ไว้ฉันเป็นโจรจนเข้าตารางออกจากตารางยังไม่ได้ทำความผิดอะไรยังไม่ได้ปล้นคิดจะปล้นแต่ยังไม่ได้ปล้นเกิดมาเป็นชีวิตนักเลงไม่เคยมีใครช่วยชีวิตเหมือนอย่างนิดเขาช่วยฉันเมื่อคืนยายจ๋าฉันเป็นคนมีความกตัญญูแม้จะเป็นเด็กคราวลูกคราวหลานฉันก็ต้องถือว่าเด็กคนนี้ชุบชีวิตฉันขึ้นมาใหม่
ยายอุ่นและตามามีความพอใจในเสือเหลี่ยมเป็นอันมากขณะนั้นนิดนอนหลับอยู่ข้างประตูเสือเหลี่ยมมองไปยังร่างของหล่อนในดวงตาเขาปราศจากความหมายใดอื่นนอกจากขอบอกขอบใจและลึกได้ว่าตนเป็นหนี้บุญคุณของนิดอย่างใหญ่หลวงไอ้เสือพึมพำ
เมื่อคืนนี้เขาขอร้องอะไรฉันอย่างแล้วเมื่อคืนนี้อีกเหมือนกันที่เขาช่วยชีวิตฉันไว้สิ่งที่เขาขอร้องเขาย่อมต้องได้แน่นอนยายจ๋ายายมีลูกหรือเปล่า
สองตายายบอกว่าแกไม่มีลูกแกมีนิดคนเดียวที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของแกเสือเหลี่ยมยกมือท่วมหัวแล้วว่า
ตายายเอาฉันเป็นลูกหลานด้วยเถอะเรื่องหากินทุจริตไม่เอาแน่ไม่เอาแล้วไม่เอาจริงๆฉันเกิดใหม่แล้วนิดเขาช่วยฉันนิดเขาขอร้องให้เลิกเป็นไอ้เสือฉันจะหากินทางสุจริตจะไม่ทำใครเดือดร้อนอีกฉันเพิ่งออกจากตารางยังไม่เคยทำความผิดแต่เกือบทำแล้วเดชะบุญของฉัน
นิดตื่นขึ้นเมื่อได้ยินไอ้เสือกล่าวคำนี้ก็ยิ้มด้วยความพอใจหล่อนยกมือเสยผมที่ปลกหน้าแสงแดดยามเช้าสาดเข้าจับใบหน้าผ่องใสของหล่อนหล่อนยิ้มด้วยความพอใจที่ได้ยินเขากล่าวเช่นนั้นกับตามาและยายอุ่นนิดชี้ไปทางผืนนากว้างใหญ่ภายนอกแล้วกล่าวขึ้นว่า แม้เราจะทำงานเหนื่อยหน่อยแต่ก็กินอิ่มนอนหลับไม่ต้องได้รับความลำบากยากแค้นเหมือนชีวิตโจรแม้จะมั่งมีปล้นเขาได้เท่าไหร่เรื่องบาปเรื่องกรรมไม่ต้องพูดถึงก็ได้เอาแค่ชาตินี้ก็เห็นถนัดชัดเจนแล้วปล้นเขามาได้แทนที่จะมีความสุขดีกับต้องซอกซอนหลบหนีเมืองนี้ไปเมืองนั้นจากป่านี้ไปป่าโน้นดีไม่ดีก็ตาย <laughs> หนูไม่เห็นว่ามันจะมีความสุขสักนิดเดียวดูแต่ไอ้เสือคล้อยทีเลยมันสุขสบายเพียงไหนไม่เห็นมั่งมีสีสุขอะไรเราทำมาหากินอย่างนี้ดีกว่าเหนื่อยก็จะเป็นอะไรไปหาใส่ปากใส่ท้องเรา ตลอดเวลาที่หล่อนพูดยายอุ่นนั่งโยกกายอันโค้งงอเพราะความชราไปมาเสือเหลี่ยมทอดสายตามองดูหล่อนอย่างชื่นชมตามามวนบุหรี่ใบตองแห้งของแกไปพลางยิ้มทุกคนต่างได้รับความพอใจในคำพูดของหล่อนทั้งสิ้นเมื่อหล่อนกล่าวจบยายอุ่นก็ว่า อีหนูเอ้ยเอ็งพูดของเอ็งถูกที่สุดแล้วแล้วก็หันมาทางเสือเหลี่ยมพลางพยักหน้าอยู่ด้วยกันนะไม่เป็นไรหรอกต่างคนต่างช่วยกันทำกินมีเท่าไรใช้เท่านั้นกินอย่างไรกินเหมือนกันอดด้วยกันจะเป็นไรมี อีกครั้งหนึ่งเสือเหลี่ยมยกมือไหว้ท่วมหัวทั้งนี้เขาว่ามันเป็นบุญคุณของเขาแล้วหากเขาได้พบไอ้เสือคล้อยเข้าชีวิตเขาจะเป็นอื่นไปไม่ได้นอกจากหันหน้าเข้าทางเดิมคือออกปล้นสะดมต่อไปแต่นี่กลับถูกเพื่อนลอบเล่นงานเอาไม่เช่นนั้นป่านนี้เขาอาจตายด้วยอำนาจตัณหาราคะของเจ้าลูกน้องแล้วนิดก็อาจเคราะห์ร้ายเจ้าหมอคนนั้นคงย้อนกลับมาก่อการร้ายขึ้นกับหล่อนเป็นแน่ ทั้งไอ้เสือเหลี่ยมและทั้งนิดต่างมีความรู้สึกในห้วงเดียวกันไอ้เสือลืมชีวิตทุจริตของตนนางแมวป่าลืมความหลังทั้งหลายไม่คำนึงถึงใครในกรุงเทพอีกต่อไปเอาผืนไร่และนาน้อยเป็นที่ตั้งต้นชีวิตของหล่อนยอมหมกความสวยไว้กับท้องไร่ท้องนาไปจนตาย ในภายหลังที่พระอาการดีขึ้นหม่อมเจ้ากิตติคุณทวนความทรงจำครั้งแรกด้วยเรื่องนิดทันทีและมันกินเวลานานร่วมครึ่งเดือนแล้วป่านนี้นิดจะเป็นอย่างไรเลียมจะเข้าใจความหมายของเธอว่าเธอไม่สนพระทัยเรื่องที่ได้ขอร้องมาแล้วก็เป็นได้เธอเรียกสหายที่ร่วมกันชกต่อยไปหาทันทีแล้วสั่งไปบอกเลียมเรื่องอุบัติเหตุของเธอแล้วสหายของเธอก็กลับมาทูลเธอว่า ยายคนเฝ้าบ้านบอกว่าเลียมไม่อยู่ไม่มีกำหนดกลับเมื่อไหร่ส่วนนิดนั้นหนีไปแล้วไม่ทราบว่าหนีไปที่ไหนและไพฑูรย์เวลานี้กำลังออกติดตามนิดอยู่ นี่เป็นข่าวที่ไม่ต้องการคำอธิบายการเผ่นหนีออกจากบ้านของนิดย่อมเป็นเครื่องหมายว่าหล่อนได้รับความเดือดร้อนจนทนทานไม่ได้ทำให้หม่อมเจ้ากิติคุณแน่พระทัยว่าการที่เลียมทาบทามเธอเพื่อขอให้สืบสาวเรื่องราวของร้อยตำรวจเอกชัยยาย่อมต้องมีอะไรบางอย่างแฝงอยู่เบื้องหลังข้อนี้ท่านชายย่อมต้องเข้าพระทัยดีว่าไม่มีอะไรอื่นนอกจากเรื่องความงามของหล่อนเองที่เป็นภัยแก่ตัวเอง เธอไม่อาจเคลื่อนไหวออกมาจากที่บรรทมได้เพราะคำสั่งของแพทย์เธอตกอยู่ในความร้อนรนพระทัยเป็นอย่างยิ่งปัญหาที่ต้องขบคิดก็คือว่านิดไปที่ไหนเมืองเพชรหรือหนีไปอยู่ในความคุ้มครองของร้อยตำรวจเอกชัยยาเพราะเรื่องของนิดทำให้ท่านชายสามารถออกจากที่บรรทมได้เร็วกว่ากำหนดที่หมอสั่งไว้ทั้งที่พระเศียรยังพันไว้ด้วยผ้าพันแผลเธอรับสั่งกับนางพยาบาลว่าไม่เป็นไรแล้วฉันแข็งแรงพอและมีงานต้องทำอีกมากให้ฉันนอนอยู่กับที่ไม่ได้นานอย่างที่หมอคิดไว้หรอกนะ ครั้นแล้วจุดหมายแรกของท่านก็คือการไปที่บ้านร้อยตำรวจเอกชัยยาเธอไม่พบชัยยาแต่พบชนินซึ่งจำเธอได้ก็เชื้อเชิญเธอเข้าไปในห้องรับแขกหล่อนบอกเธอก่อนว่าท่านเจอนิดบ้างหรือเปล่าเพคะหม่อมฉันทราบว่าท่านเคยเสด็จไปเยี่ยมนิดท่านทราบหรือเปล่าเพคะว่านิดหนีไปจากบ้านนั้นแล้ว นี่เป็นการแสดงว่านิดไม่ได้หนีมาอยู่ที่นี่ท่านชายตั้งต้นสงสัยว่าถ้าเช่นนั้นหล่อนจะไปอยู่ที่ไหนทำไมนิดไม่มาที่นี่หากสถานที่นี้เป็นที่ให้ความสุขแก่นิดมันน่าที่หล่อนจะต้องกลับมาที่นี่ท่านตรัสว่าผมทราบว่านิดหนีไปเหมือนกันครับและทราบด้วยว่าหนีไปเพราะเรื่องอะไร ท่านคิดว่าการเอาเรื่องจริงมาบอกชนินไม่เป็นของแปลกตรงไหนเลยดีกว่าจะให้ชนินเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นท่านจึงไม่ยับยั้งที่จะให้ชนินเข้าใจว่า ผมได้ทราบว่าคุณสองคนพี่น้องนั่นได้เหยียดหยามคุณนิดอย่างรุนแรงแม้กับผมเองที่ยังเคยเอาเรื่องคุณนิดมานินทาว่าร้ายให้ฟัง เป็นข่าวใหม่สำหรับชนินผู้ไม่ค่อยรู้ตื้นลึกหนาบางอะไรมากนักนอกจากเท่าที่อำไพและพี่ชายเล่าให้ฟังกระทบกระเทือนกับลานีบ้างแต่เรื่องเหยียดหยามมันเกิดระหว่างเด็กต่อเด็กอาจเพิ่มความน้อยเนื้อต่ำใจให้แก่นิดกระทั่งไม่คิดกลับมาอยู่ในความคุ้มครองของหล่อนและชายาได้ ท่านชายตกลงพระทัยว่าจะยังไม่บอกกับเธอว่าได้พบกับนิดแล้วเพราะอาจเป็นขบวนใหญ่ไปอีกร้อยตำรวจเอกชายาอาจติดตามเอานิดกลับมามันไม่แตกต่างกับการเอานิดมาอยู่ในที่ทรมานหากหล่อนไม่มีความสมัครใจที่จะกลับมาความคิดของท่านลั่นไปยังอีกจุดหมายหนึ่งนิดอาจไปอยู่ที่เมืองเพชรที่นั่นเป็นแห่งเดียวที่ไม่เป็นภัยอะไรกับหล่อนหล่อนเคยบอกกับเธอไว้แบบนั้น ในวันรุ่งขึ้นท่านชายบอกกับคนที่วังว่าจะเสด็จไปพักผ่อนหัวหินครั้นแล้วก็ออกจากกรุงเทพไปยังเพชรบุรีพร้อมสหายสนิทอีกคนหนึ่งซึ่งมีเวลาว่างที่จะตามเสด็จไปต่างจังหวัดได้นานๆส่งเลือกเอาโรงแรมแถวนั้นเป็นที่พักแล้วเล่าเรื่องราวของนิดให้สหายผู้นั้นฟังตั้งแต่ต้นจนจบสหายหนุ่มของเธอคือประชาผู้ฟังเรื่องราวแล้วก็ทักทายว่า
กระหม่อมอยากทายว่าแม่นิดหรือเปรมวดีคนนี้มีความสวยมากกระทั่งทำให้ท่านรุ่มร้อนจนนอนไม่หลับ
เธอส่ายพักช้าๆ กันไม่ได้เรียกความสนใจหรือเห็นอกเห็นใจที่มีต่อนิดว่าเป็นความรักหรืออะไรนะเธอเห็นนิดเข้าก็ต้องสงสารเพียงแต่การเล่าให้เธอฟังเท่านี้น่าจะเห็นใจว่าเด็กสาวคนนี้เป็นสาวและสวยแต่ต้องมาตกอยู่ในสภาพเด็กจรจัดหาที่อยู่ที่พักไม่ได้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้รับความบีบคั้นกระทั่งต้องหนีเตลิดเปิดเปิงเช่นนี้ขอให้คิดดูว่าหากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนที่มีเมตตาจิตจริงๆจะเป็นอย่างไรอนาคตคืออะไรมีแต่จะชั่วร้ายลงไปนั่นไม่ใช่เหรอคนเราจะเป็นอะไรก็ได้เพราะสิ่งแวดล้อมและความจำเป็น
จริงกระหม่อมถ้าอย่างนั้นกระหม่อมขอร่วมมือด้วย
ทั้งสองสหายออกเตะไปทั่วทั้งเมืองเช่นเดียวกับที่ไพฑูรย์ได้ทำมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ท่านชายมีความเปลืองกว่าก็เพราะได้รู้ประวัติของนิดว่าเป็นอะไรมาแต่ก่อน ท่านพักอยู่เพชรบุรี3 วันก็ไม่ทราบผลของเรื่องนี้ล่วงเข้าวันที่4ท่านชายตีสนิทเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นพลตำรวจคนหนึ่งด้วยการทักทายปราศัยชวนเขาไปหาเครื่องดื่มเย็นๆแล้วถามถึงผู้บังคับกองคนเก่าจนในที่สุดก็เลื่อยเปื่อยไปถึงเรื่องนางแมวป่า ท่ามกลางแสงแดดระยิบระยับนิดยกมือขึ้นป้องหน้าจ้องไปยังชายทุ่งอีกด้านหนึ่งซึ่งมีคนสองคนตัดออกมาจากป่าละเมาะเดินบ่ายหน้ามาทั้งสองนุ่งกางเกงขาสั้นสวมหมวกกันแดดท่าทางบอกชัดว่าไม่ใช่คนแถวนั้นหล่อนเริ่มหวั่นไหวขึ้นมาทันทีอาจเป็นพวกกรุงเทพและจะเป็นใครอื่นไม่ได้นอกจากชัยยาแต่ท่าทางหนุ่มทั้งสองไม่มีลักษณะของชัยยาหรือร้อยตำรวจตรีประกิต หล่อนถอยหลังหลบเข้าไปในกระท่อมอย่างไม่ไว้วางใจเหลี่ยมซึ่งกลายสภาพจากไอ้เสือเป็นคนดีนั่งพรวนดินต้นไม้อยู่ข้างๆเห็นท่าทางเด็กสาวซึ่งบัดนี้เขามีความรักและเอ็นดูเยี่ยงลูกหลานก็ขยับเข้าไปในกระท่อมเตรียมคาบายเขาไว้แล้วร้องถามนิด
มันมาดีหรือมาร้ายนิด
ไม่มาร้ายหรอกจ้ะนะเขาคงมาดีแต่ฉันไม่ค่อยสบายใจนักที่จะพบคนเหล่านี้
งั้นเอามันเสียเลยดีไหม
นิดยิ้มสั่นหน้าอย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนเลยนะมันจะทำให้น้ากลายเป็นไอ้เสือไปอีกไม่เป็นไรหรอกคนเหล่านั้นมาทำอะไรฉันไม่ได้หรอกสถานที่นี้ให้ความสุขกับฉันดีแล้วเขาอาจมาชวนฉันไปอยู่กรุงเทพกับเขามั้ง หล่อนส่ายหน้าแล้วเน้นเสียงหนักแน่นแต่ไม่สำเร็จหรอกกรุงเทพให้แต่ความร้ายกับเราคุณผู้หญิงหน้าตาสวยๆเหล่านั้นใจสกปรกมากกว่าสะอาดเราไม่ไปใครจะทำอะไรเรา หล่อนก้าวออกไปข้างนอกในระยะนั้นสองหนุ่มที่เดินตัดมายังกระท่อมของหล่อนปรากฏในระยะใกล้ที่พอจำได้นิดส่งเสียงร้อง ท่านท่านนั่นเองท่านไปไหนมาคะถึงมาที่นี่ได้ นิดนิด ท่านตะโกนออกมาด้วยเสียงอันดังสำแดงความตื่นเต้นนิด ในที่สุดเราก็พบกันจนได้ ไอ้เสือเหลี่ยมรู้สึกทันทีว่าหลานสาวคนนี้ไม่เลวเลยชายหนุ่มทั้งสองท่าทางเป็นผู้ดีและนิดเรียกว่าท่านย่อมเป็นคนใหญ่คนหนึ่ง นิดตักน้ำฝนใส่ขันออกมาส่งให้ท่านชายตั้งต้นสังเกตหล่อนอย่างละเอียดพอหล่อนเอาขันน้ำมาส่งให้ท่านยิ้มเราว่าเรามีเรื่องต้องคุยกันมากทีเดียวแต่อย่าลืมนะนิดไม่ต้องลำบากในการพูดจาอะไรฉันไม่ใช่เจ้าเป็นเพื่อนหรือพี่ชายเธอก็ได้ทั้งนั้นนี่เธอดำไปหน่อยแต่อ้วนขึ้นอีกไม่น้อยเธอกลับมาทำอะไรนิดจ๋า หล่อนพยักหน้าไปยังทุ่งกว้างใหญ่ นิดไม่ต้องการเป็นแม่สาวชาวกรุงอีกแล้วเกือบเอาชีวิตไม่รอดเชียวนะคะท่านที่กรุงเทพนิดไม่ผิดอะไรกับลูกกวางทุกคนเห็นนิดเป็นเหยื่อต่างคนต่างจะทำลายนิดให้แหลกยับไปพอกันทีที่นี่นิดทำไร่ปีนี้เราจะทำนากันชีวิตเราที่นี่มีความสุขไม่มีใครคิดทำร้ายกันบ้านใครอยู่ใครก็อยู่ไปบ้านใครนอนใครก็นอนไปแหลมเข้ามาก็ลุกลานฟาดฟันกันก็เท่านั้นเอง ท่านชายยิ้มตลอดเวลายิ้มอย่างเอ็นดูในความเข้มแข็งของหล่อน ไอ้เรื่องฟาดกันฉันเชื่อฝีมือเธอซะแล้ว มีเสียงเสือเหลี่ยมหัวเราะห้าวห้าว 5-6 วันก่อนยังเตะนักเลงเสียเลือดกบปาก ท่านชายก้มเสียนรับแล้วรับสั่งช้าๆ ผู้ชายอกสามศอกคนหนึ่งเหมือนกันครั้นแล้วท่านก็ถามหล่อนว่าแล้วเรื่องอะไรนิดถึงหลบมาที่นี่อ๋อเรื่องมันก็มีอยู่ว่าคุณไพฑูรย์แกพยายามจะให้นิดเป็นเมียแกนะสิคะแกช่วยนิดจากซ่องคนชั่วแล้วแต่แกไม่อยากให้นิดดีกว่าการเป็นเมียลับของแกนิดก็เลยยังไม่เคยคิดและไม่เคยอยากจะคิดด้วยหาความสุขไม่ได้แล้วจะอยู่ไปทำไมเพื่อแกเอายาเบื่อยาเมามาให้นิดกินนิดไม่ตายหรอคะ ท่านส่ายพักช้าๆยังเหนื่อยอ่อนไปด้วยฮะ ฉันไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เลยนะเพราะคุณเหลี่ยมแกพยายามวานฉันสืบหาบ้านช่องของคุณชายาเชื่อว่าคุณเหลี่ยมแกคงเตรียมหาทางช่วยให้นิดได้รับความปลอดภัยค่ะพี่เหลี่ยมเป็นคนดีจริงๆแต่พี่เหลี่ยมก็เหมือนขี้ข้าคุณไพฑูรย์นั่นเองนิดไม่เข้าใจเลยทำไมแกถึงได้เปลี่ยนแปลงเป็นคนอย่างนี้ไปได้เสียแรงที่นิดนับถือ <laughs> หล่อนหัวเราะอย่างเศร้าแต่โชคของนิดมันต้องได้กลับมาอยู่เมืองเพชรทีนี้ไม่ไปไหนอีกแล้วไม่ขอเหยียบย่างไปที่ไหนอีกแล้วตายมันที่นี่แหละค่ะ ท่านชายจ้องมองหล่อนอย่างพยายามอ่านความจริงใจของหล่อนแต่สีหน้าท่าทางนิดบอกชัดว่าจริงจังจริงเหรอคุณนิดจริงแล้วค่ะไม่ว่านิดจะบ่ายหน้าไปทางไหนมันเป็นภัยกับตัวนิดไปหมดทุกแห่งนิดจะบ่ายหน้าไปหาใครกันอีกแล้วคะแต่นิดลืมนิดไม่ลืมหรอกค่ะท่านแต่นิดไม่อยากรบกวนท่าน ท่านไม่ได้รับสั่งถึงเรื่องนี้อีกเพราะเห็นว่ายังมีเวลาอีกมากก็เล่าเรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุของท่านให้หล่อนฟังว่าภายหลังที่ท่านได้ไปสืบหาบ้านของร้อยตำรวจเอกชัยยาพบแล้วแต่ไม่พบตัวทั้งชนินและชัยยาขากลับท่านประสบเหตุร้ายแรงทำให้ท่านต้องสมสารในลักษณะผู้บาดเจ็บสาหัสอยู่เป็นเวลานานพอค่อยยังชั่วท่านก็วานสหายสนิทอีกคนหนึ่งของท่านไปหานิดและเรียมที่บ้านปรากฏว่าเรียมไม่อยู่และได้ทราบจากคนครัวว่านิดก็หนีไปเสียแล้วท่านไปที่บ้านชายาอีกครั้งแล้วพบกับชนินชนินเองยังขอร้องให้ท่านช่วยสืบหานิดให้ด้วยแต่ท่านไม่ได้บอกว่าท่านพบนิดแล้วอย่างไรเสียนิดคงกลับมาเมืองเพชรท่านจึงเสด็จมายังจังหวัดนี้พร้อมกับสหายท่านได้ตีสนิทถามถึงนางแมวป่ากับพวกตำรวจจึงทราบว่านิดอยู่แถวนี้ท่านสืบถามชาวบ้านเรื่อยมากระทั่งพบหล่อนที่นี่ เหล่านี้ท่านตัดช้าๆเป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าฉันยังมีความหวังดีต่อนิดเพียงไรนิดเห็นไหมเล่านิดพนมมือไหว้ทราบค่ะท่านแต่นิดไม่อยากจะรบกวนท่านนี่เนี่ยนิด ท่านรับสั่งหนักแน่นนิดจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ฉันมีความสงสารเป็นอย่างยิ่งอยากช่วยเหลือนิดให้สมกับความตั้งใจตัวฉันพ่อแม่ก็ตายไปแล้วมีพี่ชายคนหนึ่งก็ตายไปอีกฉันอยู่กับพี่สะใภ้กับญาติทั้งหม่อมแม่ของฉันแต่ตำหนักใหญ่ท่านพ่อฉันเราอยู่กันสองคนเท่านั้นพี่สะใภ้เป็นแม่บ้านแล้วก็ฉันหากนิดจะไปอยู่ที่นั่นกับพี่สะใภ้ของฉันจะเป็นการดีกับตัวนิดเพียงไหนขอให้นิดตึกตรองเอาก็แล้วกันไปอยู่ในฐานะน้องสาวของฉัน เสือเหลี่ยมมองนิดอย่างดีใจก็ไม่เชิงเสียใจก็ไม่ใช่หากนิดจะไปหรืออยู่ทั้งสองอย่างถ้าไปนิดจะมีความสุขและรุ่งเรืองแต่ถ้าอยู่เขาจะอบอุ่นจิตใจของเสือเหลี่ยมเป็นอีกคนไปแล้วไม่ใช่จิตใจไอ้เสือหากแต่เป็นคนใหม่ที่หวังดีต่อนิดอย่างแท้จริง แต่นิดไม่ได้ตรึกตรองอย่างหนึ่งอย่างใดเลยกลับตอบออกมาทันทีว่า นิดไม่อยากจากที่นี่ไปแล้วล่ะค่ะท่านคะนิดไม่ได้เป็นผู้รักมากดีอะไรนิดเป็นชาวไร่ชาวนาหนังสือก็อ่านแทบไม่ออกนิดเบื่อคนกรุงเทพจะหาคนดีได้ยากเหลือเกินมีแต่อิจฉาแล้วรอบกัดนิดไม่ได้ว่าท่านนะคะนิดว่าไปถึงคนที่นิดผ่านมาแล้วอย่างคุณชายาดีต่อนิดเท่าไหร่แต่คู่มั่นเธอนิดไม่รู้ว่าไปทำความผิดที่ไหนเธอโกรธและเกลียดนิดเสียยิ่งกว่าอะไรอีกที่นี่นิดเหนื่อยต้องปลูกผักทำไร่ตากับยายผัดกันไปตลาดแต่หากน้าเหลี่ยมแข็งแรงก็ไปแทนตายายมีอะไรเราก็กินกันตามประสายากจนนิดไม่อิจฉาใครไม่โกรธใครแล้วก็ไม่มีใครมาเกลียดหน้านิด ท่านชายพยักหน้าช้าๆสหายท่านมองหน้านิดอย่างชื่นชมเขาค่อยๆเดินออกไปสู่ภายนอกล้อมรอบกระท่อมนั้นเต็มไปด้วยพันธุ์ผักและฟักแฟงแตงกวาสะพรั่งไปหมดสิ่งเหล่านี้คือเงินคือทองแต่เป็นเงินทองที่ผลิตขึ้นด้วยความเหนื่อยยาก สหายหนุ่มของท่านชายรู้สึกชื่นชมในคำพูดของเด็กสาวชาวไร่ผู้นี้ผู้แสดงว่าพอใจในชีวิตความเป็นอยู่ยากไร้ไม่พึงปรารถนาความสุขที่พึงได้จากคฤหาสน์อันใหญ่โตระโหฐานยังจะมีหญิงสาวสวยคนใดที่ชิงชังนครหลวงอันตื่นเต้นยังมีอยู่เพียงคนหนึ่งคือนิดนี่เองแล้ว ตลอดวันนั้นท่านชายได้สนทนาอยู่กับนิดจนเย็นเสวยอาหารกลางวันที่กระท่อมหลังน้อยโดยไม่ได้ถือองค์เลยมีอะไรก็กินไอ้นั่นแต่ว่าก็มีอาหารพิเศษขึ้นคือท่านชายให้เงินเสือเหลี่ยมไปจัดการหาไก่มาต้มปรุงเป็นไก่ต้มข่าอีกส่วนหนึ่งเอาไปย่างทำให้รสชาติอาหารกลางวันวันนั้นมีรสอร่อยยิ่ง เมื่อมีโอกาสสหายท่านชายทรงเตือนขึ้นว่า อย่าลืมว่านิดได้รับความบอบช้ำมาจากกรุงเทพกระทั่งแกกลัวประวัติจะซ้ำรอยขึ้นท่านต้องพระทัยเย็นกระหม่อมเชื่อว่าจะเอาไปกรุงเทพคงเป็นไปได้ยากในตอนนี้ แต่ต้องการเวลาเหรอเราจะมาที่นี่บ่อยๆเอาปืนมายิงนกตกปลากันให้สนุกก็แล้วกัน แล้วท่านก็ได้ทรงกระทำอย่างที่ได้รับสั่งกับสหายไว้ท่านเช่าโรงแรมอีกต่อไปเวลาเช้าท่านมาที่กระท่อมจ่ายอาหารสดอาหารคาวมาจากตลาดเสร็จแล้วมาช่วยกันทำกินตามาและยายอุ่นไม่เคยใกล้ชิดเจ้านายเมื่อได้ใกล้ชิดก็เงอะงะตามประสาคนอย่างแกแต่ครั้นเมื่อท่านชายทรงกระทำพระองค์ใกล้ชิดสนิทสนมไม่ถือองค์ในไม่ช้าทุกคนก็คุ้นกันเป็นอย่างดี ท่านชายตรัสบอกกับนิดว่าหากว่านิดจะไปกรุงเทพเอาเสือเหลี่ยมไปด้วยก็ได้แกไม่มีความเป็นเสือแล้วอารมณ์เย็นเฉยส่วนตายายเอาไปก็ได้ฉันไม่ขัดข้อง ค่ำวันหนึ่งท่านออกปากชวนสองตายายแต่ยายอุ่นว่าโอ้ยฉันไปไหนไม่รอดดอกค่ะท่านฉันเกิดที่นี่อยู่ที่นี่มานานหนักหนาแล้วฉันจะไปไหนได้นอกจากต้องตายที่นี่เท่านั้น ตามาก็เสริมคำพูดยายอุ่นว่า เรามันรักที่นี่เสียยิ่งกว่าที่ไหนอีกแล้วอยากดีมีจนอย่างไรขออยู่กระท่อมเก่าของเรานี่เถิดผมไปไหนไม่ได้แล้วขอรับ ส่วนเสือเหลี่ยมกลับสนับสนุนให้นิดไปหาความสุขในกรุงเทพเสือเหลี่ยมบอกกับหล่อนว่าคนอย่างหล่อนไม่น่าจะอยู่ในดินแดนอันเต็มไปด้วยท้องไร่ท้องนาแบบนี้แต่ดูเหมือนว่าความแข็งแกร่งทางจิตใจของนิดเป็นสิ่งยากจะเปลี่ยนแปลงเสียแล้ว ฉันเข็ดเสียแล้วหล่อนว่าคนในกรุงเทพเป็นจริงอย่างที่พวกเราเขาว่ากันยากจะหาน้ำใจเมตตากรุณาต่อเราดีก็ดีไปร้ายก็ร้ายหนักแต่ยากจะหาคนดีจริงๆเสือเล่มมีความเชื่อมั่นว่าท่านชายเป็นคนดีและตัวเขาเองก็มีความคิดไปไกลถึงกับว่าการที่ท่านชายติดตามนิดมาอย่างนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความรักในตัวนิดมากกว่าเรื่องใดทั้งสิ้นก็หากว่านิดเป็นเมียท่านชายอนาคตหล่อนก็จะเปี่ยมไปด้วยความสุขอย่างล้นเหลือทีเดียว ครั้นเมื่อเขาพูดถึงเรื่องนี้นิดก็ยักไหล่แล้วร้องว่าอย่ามาพูดเรื่องนี้กับหล่อนอีกเลยหล่อนไม่รู้จักความรักเป็นอย่างไรตอนนี้หล่อนว่าตัวฉันเท่านี้เองยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่สักหน่อยจะไปริอ่านมีลูกมีผัวได้อย่างไรนะอย่าเอาเรื่องนี้มาพูดเลย หล่อนกล่าวอย่างหนักแน่นเสือเหลี่ยมจึงรู้สึกว่ามันเป็นการยากเย็นอย่างยิ่งที่ท่านชายจะเอานางแมวป่าตัวนี้ไปเลี้ยงในกรุง และท่านชายนั้นเล่าเมื่อมีโอกาสก็ทรงพยายามทุกวิถีทางที่จะทำให้ตามาและยายอุ่นเห็นว่าท่านทรงหวังดีต่อแม่สาวน้อยคนนี้ในการที่จะเอาหล่อนไปอยู่กรุงเทพในที่สุดชั่วเวลาไม่นานนักทุกคนในบ้านต่างก็มีความเห็นดีเห็นงามในการที่นิดควรไปอยู่กรุงเทพกับท่านชายทั้งสามแอบหารือกันและมีความเห็นพ้องต้องกันดังกล่าวมา สำหรับเสือเหลี่ยมนั้นท่านชายรับสั่งแก่เขาว่าเมื่อเหลี่ยมเป็นคนดีกับเนื้อกับตัวเป็นคนดีจริงท่านอยากเอาเขาไปไว้กรุงเทพเหมือนกันหากเหลี่ยมไปด้วยจะทำให้นิดมีความวางใจและแน่ใจยิ่งกว่าที่หล่อนจะไปคนเดียวทำให้เหลี่ยมมีความปิติอย่างยิ่งแต่ครั้นเมื่อนึกถึงสองคนตายายก็อดเศร้าไม่ได้เขาจึงทูลท่านว่าเขามีความเป็นห่วงสองตายายมาก เรื่องที่น่าเป็นห่วงในเรื่องการครองชีพท่านชายรับสั่งแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงฉันจะให้เงินแกไว้ก้อนหนึ่งและจะส่งมาให้แกเสมอๆรับรองได้ว่าแกจะไม่ได้รับความเดือดร้อนในเรื่องนี้เลย เหลี่ยมเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้สองตายายผู้ยากจนฟังสองตายายก็มีความปิตินักต่างถือว่านิดคนเดียวเท่านั้นที่เป็นโชคลาภของตนเพราะเช่นนั้นคนทั้งหมดจึงพยายามเกลี้ยกล่อมนิดให้เห็นดีเห็นงามไปด้วยกระทั่งหล่อนเกือบจะใจอ่อนก็พอดี